สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับ ผมก็จะมารีวิวท่า execute ใหม่ของ Nancy Leatherface แล้วก็ hitchhiker เนาะซึ่งเป็นตัวละครที่เหลือนะครับ ที่ผมยังไม่ได้รีวิวไปเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้รีวิวท่า execute ใหม่ของ Johnny Cook แล้วก็ Sissy ไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูด้วยนะครับ ซึ่ง perk และความสามารถต่างๆของ Nancy Leatherface แล้วก็ hitchhiker เนี่ยผมก็จะใช้ perk เดิมๆเลยนะครับที่เคยใช้ไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะใครที่อยากรู้ว่าความสามารถ perk มันมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะครับโอเคครับหากทุกคนพร้อมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับกับท่า execute ใหม่ของ Nancy hitchhiker และ leatherface ครับ เกมแรกครับกับตัวละคร leatherface นะและด่าน Gas Station นะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะเก็บได้กี่ตัวดีกว่า อ้าวน้องคอนนี่ นั่งทำอะไร นั่งทำอะไรจ๊ะ อ้าวจู่ๆก็ได้แล้วหนึ่งคนอย่างรวดเร็ว น้องคอนนี่ เก็บน้องคอนนี่ไปได้หนึ่งคนครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะทำเสียงดังกันตอนต้นเกมนะ เพราะงั้นก็ต้องเจอแบบนี้แหละ แล้วเราก็เจอกับจูลี่ครับอ้าวไม่ใช่มาเรียเหรอ ได้เลยมาเรีย มันจะเล่นนี่ไง มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเลื่อยประตูไปก่อน โอ้ยโดนแทงหลังเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่า เซอร์น่าจะขึ้นข้างบนกันแล้วครับเฮ้ย ในบ้านอะไรขนาดนั้นวะน่ะ อันนา อันนา อันนาน่าจะใช้ skill อะ เดี๋ยวผมไปดักอีกฝั่งเลย มาเรียอยู่ตรงนี้ครับ เอ้ามาเรียหายวะ มันกากระซิบคุณปู่นี่เอง ก็ว่าอยู่หายไปไหน เหมือนจะเหลือแค่น้องจูลี่คนเดียวแล้วนะ เกม leatherface มันก็จะเร็วๆหน่อยเหลือแค่จูลี่แล้ว อยากกดออกก็พอจูลี่ คือขอแค่อย่ากดออกก็พอแล้ว คือตอนนี้วิ่งมาทั่วแมปแล้วครับ ไม่เจอจูลี่เลย เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร มานี่เลย ทำอะไรจ้าน้องจูลี่ หาตั้งนานไปแอบที่ไหนเนี่ย เกมที่ 2 กับ hitchhiker และด่าน Family House ครับ ตอนกลางคืน หลังจากเกมแรกนะครับ ที่เราได้เล่น leatherface ไปนั้นก็คือ จบค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะ leatherface มันเป็นตัวที่เก่งมากเนาะ ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะค่อนข้างนานอยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ 2 ที่เลยนะครับ คือถ้าใครมาโดดยังไงก็ต้องตาย ไม่มีทางรอดแน่นอน และก็ขอวางตรงนี้ด้วย กันคนที่มันจะมาออกหน้าบ้านนะครับ พวกที่มันชอบมุดอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีคุกแล้วก็จอนนี่นะครับ บอกได้เลยว่าข้างบนนี้โซนตึงๆ เรามีตัวกับดักถึง2ตัวนะ ตอนต้นเกมนั้นมาเรียเขาได้บอกว่าเขารักผมนะครับ เพราะงั้นเราจะฆ่าเขาเป็นคนแรก ไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หรือเปล่าหรือเขาจะรอดนะ มาเริ่มแล้ว เกมเริ่มแล้ว อ้าว มาเรีย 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 เอามาเรียก่อน ขอให้มาเรียก่อน มาเรีย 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 โอ้ไม่ตายเลยเหรอ โอเคนอนครับ มันนอน มันนอน รีบวิ่งเร็ว ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทันอีก โอ้ย มันสู้ โดนแทงอีก มาเรียต้องตาย มาเรียต้องตาย ฝั่งนั้นใครครับ เอานาพี่มันก่อนก็ได้ เอานาพี่มันก่อนก็ได้ น้องมันไม่ตายแต่พี่มันตาย สวยครับ น้องไม่ตายแต่พี่ตายครับ มาเรียไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นตรงนั้นมันมืดครับ มาเรียมันยังอยู่ตรงนี้ อ่ะจูลี่ก่อนก็ได้มา คือเมื่อกี้มัน ทำให้เราฆ่ามาไม่ได้นะเพราะงั้นมันต้องตาย โดนไปหนึ่งที อีกทีอีกที จะไปไหนน้องจูลี่มานี่ วิ่งเร็วจริงๆ อีกทีหนึ่งน่าจะตายแล้วครับ มุดเก่ง เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะ ขอตีอีกทีนึง บอกแล้วว่าอีกทีหนึ่งตายแน่ๆ แต่ว่าเห็นท่า execute ไม่ชัดเลย เพราะงั้นต้องหามาเรียแล้วล่ะ เอามาเรียเฮ้ยข้างนอกเหมือนจะโดนเปิดแล้วครับ แต่เพื่อนอยู่ข้างนอกสอง งั้นเราปล่อยก่อน น่าจะเป็นคอนนี่นะที่เป็นคนเปิด เดี๋ยวเราเติมเลือดให้คุณปู่หน่อยครับ เลเวล2หรือเปล่าเนี่ย โอเคเลเวล2สวยงาม ไม่เห็นใครเลยอ่ะ อ้าวเหลือมาเรียคนเดียวแล้ว เหลือแค่มาเรียคนเดียวแล้ว อย่ากดออกนะคือเราต้องเติมเลือดคุณปู่ให้เต็มอ่ะ อย่างนี้น่าจะหาไม่เจอครับ ผมคงต้องไปเช็คข้างล่างหน่อย แต่ข้างล่างมันมืดจัดเลยอะ มองไม่เห็น เอามาเรียตายเฉยเลย เกมที่3ครับกับคุณป้าแนนซี่ กับด่านแนนซี่เฮานะเล่นแนนซี่และด่านแนนซี่เฮานะครับเป็นด่านของเราเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะเก็บได้กี่ตัวเนาะสำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมีจอนนี่แล้วก็แฮนเนาะ ถือว่าก็เป็นตัวโซนทั้ง2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บเลือดไปก่อนครับ ตอนนี้ เซอร์เขายังไม่ขึ้นมาครับ
My Harold always said,
เก็บเลือดแล้วก็วางแท็บไปด้วยนะ
can't do something right.
แล้วเราก็วางตรงนี้ด้วย
Come get your punishment.
ตรงนี้เซอร์มันก็ชอบมาเล่นนะครับ คือตอนนี้เขาน่าจะขึ้นกันมาแล้วแหละ แต่เราขอวางแท็บตรงนี้อีกสักที่หนึ่ง มีคนขึ้นมาเปิดหรือยังนะ เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงคนตาย เหมือนจอนนี่จะฆ่าได้1คนครับ สวยงามคอนนี่ตาย ตัวเปิดประตูซะด้วย ขอดูแบตเตอรี่หน่อย
So I'd stay out of my secret room if I was you.
ยังไม่มี นะครับอุ๊ยมีคนเปิดหรือเปล่า มีคนเปิดหรือเปล่า 2ตัวเลย แดนนี่แล้วก็จูลี่ แต่เราเลือกเอาแดนนี่ไง มันโดนตีไปแล้ว3ที จะไปไหน จะวนกลับไปไหน วนกลับไปไหน ไม่ตายสักที แต่ลงไปน่าจะนอนครับ เห็นด้วย อ้าว จูลี่ปิดขังตัวเองเหรอ ปิดขังตัวเองทำไม ปิดขังตัวเองทำไม เราตีใครไม่ตายเลยอะ มันถึกกันเกินปะ แต่ละตัว อ้าว น้องจูลี่ยังไม่ไปอีกเหรอ มุดไหม ไม่มุดด้วย ไม่มุดงั้นขอตีนะ ถือว่าโหดใช้ได้อยู่ มีการเช็ดเลือดด้วย
You ever hear
เอ้าเหลือป้าเวอร์จิเนียคนเดียวแล้ว
Looks like we got you now.
เกมนี้เกมเร็วปะเนี่ย
See where this.
ขอเอาเลือดให้คุณปู่หน่อยครับ ไม่มีใครเอาเลือดให้คุณปู่เลย
I always did like you.
น่าจะเลเวล1กับเลเวล2หรือเปล่า หรือว่าได้เลเวล2เลยวะเนี่ย น่าจะเลเวล2เลยครับ สวยงามเลเวล2เดี๋ยวเราขอส่องหน่อย อ้าว ป้าแกอยู่ตรงนี้เลย ป้าแกอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
Now where are you squirming off to?
That is a lot of blood.
เราตีไปมั่วนี่แหละ ไม่ตายเหรอ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยเรามองไม่เห็นอะไรเลย ไปไหนแล้วเนี่ย คือมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มันติดแถบข้างบนครับ น่าจะตายแล้ว เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ แต่โดดลงมาก็นอนไงครับ น่าจะตายแล้วล่ะ คุณป้าเวอร์จิเนีย เฮ้ย จอนนี่มันลาด ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมันจบนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I saw something sitting on your bed.